เสร็จสักที โอ้โห งานนี้ใช้เวลามากเลย แต่ก็จบละ สบายแล้วคราวนี้ ใครโทรมาครับเนี่ย อ้าว พี่ทีเหรอ สวัสดีครับพี่ที
หวัดดีนุชา เป็นไงบ้าง ตอนนี้ได้ข่าวว่าเหนื่อยเหลือเกินนี่หว่า งานเยอะ
โอ้พี่ ต้องบอกว่าพี่โทรมาจังหวะดีเลยเนี่ย เพิ่งเสร็จงานเลยพี่
จริงป่ะ
กำลังแบบ อืม หาอะไรที่ชาร์จไฟสักหน่อย
ไปป่ะไปเที่ยวขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวกัน
ที่ไหนดีพี่
ไม่ต้องไกลหรอกพี่ลอง search ดูแล้วที่วังจันทร์วัลเล่
นอนสักคืนนะพี่นะ
ใช่ใช่ใช่
เอออากาศดีอยู่วังจันทร์นี่ติดเขาเลยมั้งนะ
ใช่ ใช่
พี่สะดวกใช่ไหมวันนี้
ได้เลย
โอ้เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตามหาผมไปหาพี่ที่บ้านนะ
รออยู่แล้วคิดถึงด้วย โอเค โอเค มาเลยเจอกันเจอกันสวัสดีครับ
ได้เลยครับพี่ได้ ครับผมครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ ผมวิ่งไปเลย อ้ายพี่ทีพี่อยู่ไหมครับ
อยู่อยู่อยู่
ครับพี่ทีสวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีสวัสดี คิดถึงอยู่
ชวนเที่ยวนะพี่นะวันนี้
เป็นไง อยากไปเหมือนกัน
อยากไปนะ
เออ เดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่าไปคุยกันมา
อ่าได้เลยครับพี่ครับผมครับ
มาเข้ามาเข้ามา
โอ
เตรียมไม่พร้อม้แล้ว
โอ้โห เตรียมครบทุกอย่างเลยเหรอพี่อืม
เออ เพื่อความปลอดภัยไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าเราเดินทางบนมอไซค์เนาะ
อ่ะมาเลย
อย่างแรกเลย เสื้อกาด
อ่ะเสื้อกาด
สำคัญนะ
ครับผม
เสื้อกาดเนี่ย มันจะมีกาดอยู่ประมาณสี่ถึงเจ็ดเจ็ดชิ้น
ประมาณสี่ถึงเจ็ดชิ้น
เออแต่อันเนี้ยมีเจ็ด
ครับผม อืม
กาดหน้าอก กาดหัวไหล่ ศอกและท่อนแขน แล้วก็แผ่นหลัง
แผ่นหลังครับ
ข้อสำคัญคือเนื้อผ้าเนี่ยจะต้องรับแรงครูดได้เวลาที่เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีด้วย อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ มีเสื้อแล้วก็ต้องมีกางเกงด้วย
อ่า
เพราะว่าเวลาที่เรากลิ้งบนพื้นถนน มันไม่ใช่เสื้ออย่างเดียวนะ <laughs> มันต้องมีกางเกงด้วยนะ กางเกงส่วนใหญ่จะเป็นสองจุดที่ที่ซับแรง
ครับ
สะโพก
อืม
เนี่ยเราลงที่สะโพก
ตรงนี้นะครับ
ใช่
เสื้อกาดเมื่อกี้เหมือนเป็นเป็นกาดแข็งเนาะ
ใช่
ตรงนี้เป็นเป็นกาดอ่อนใช่ไหมอ๋อครับ
อันกาดอ่อนใช่กาดมันจะมีกาดอ่อนกับกาดแข็ง
ครับเอากาดแข็งสองอย่างนะครับครับ
ครับ สะโพก แล้วก็หัวเข่า
ครับ
กับหน้าแข้ง
อื้อฮือ
เออหัวเข่ากับหน้าแข้ง
กันช่วงขาเราไว้
ใช่
ครับผม
แล้วก็คุณสมบัติของมันอย่างที่บอกอะ ต้องระบายอากาศดี
แล้วเวลาป้องกันเรื่อง เวลาที่เรากระแทกลื่นไถล มันต้อง ซ
ใช่
ซับแรงได้ระดับหนึ่งเนาะ
ใช่
เสียดสีไปทางถนนก็สามารถที่จะทนแรงได้
ใช่ไม่งั้น
อืม
เราเจ็บแน่นอนเลยเออนะอีกอันหนึ่ง
เราเจ็บตัวเลยครับผม อืม
ถุงมือ
อา
สำคัญไหม
สำคัญพี่
ผู้คนที่ขับรถเนี่ยเวลาล้มเนี่ย
ครับ
มือไม้มันจะไขว่คว้ามันทั่วเลย
อา
ลองคิดดูถ้าไม่ใส่ถุงมือ
โอ้โฮ มันอาจจะ
มือแหกแน่เลย
ไปกระแทกหรือถูอะไรสักอย่างนะอืม
ใช่ ใช่
ครับพี่ อันตราย
ถุงมือก็ต้องหุ้มนิ้วครบนะ
ๆ ครับ
อย่าเอาแบบด้วนๆนะเวลาลงไปนี่โอ้ยนิ้วหาย
โอ้โฮ
<laughs> เสร็จแล้วเห็นไหม
ครับ
ก็จะมีป้องกันหลังมือ
อืม
แล้วก็ที่ดีก็คือต้องหุ้มเลยข้อ
หลุดเข้ามาอีกนิดหนึ่ง
ใช่
อืม
เวลานั่นเนี่ยก็จะป้องกันได้
ครับ
ลมก็จะไม่เข้าเสื้อเรามีช่องระบายอากาศ
อืม ที่นิ้วด้วย
อ่า
อืมครับผม
ใช่เนี่ย ครับ
กางเกงเราใช้เป็นเกงยีนส์ได้ไหม?
ได้ในระดับหนึ่งนะครับ
อือฮึ
แต่ถ้าเราใส่กางเกงยีนแล้วอยากจะให้เพิ่มอุปกรณ์ไปสักอย่างหนึ่ง
อืม เพิ่มอะไรครับพี่?
นี่ไง สนับเข่าหรือกาดเข่า
สนับเข่าหรือการ์ดเข่าอา
เออนี่
โอเค ต้องใส่เพิ่มเข้าไปด้วยอืม
ป้องกันได้เพราะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีปุ๊บเนี่ย
ครับพี่ อืม
เรียบร้อยเลยเข่าแตก
ใช่
แต่นี้เห็นว่าเข่าเนี่ย มันไม่ไม่กันหน้าแข้งใช่ไหม
ครับ
มันมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่กันหน้าแข้งเรา
อา ใช้เป็นอะไรครับ
รองเท้า
อ๋อ รองเท้า อะฮะ
นี่ไง
อ๋อ ใช้รองเท้า
รองเท้าอ่ะจะมีเขาเรียกข้อสั้น กับข้อยาว
ครับ ครับ
ถ้าเราไปไกลๆหน่อยอ่ะก็ใส่ข้อข้อยาว
อื้อฮือ
ถ้าวิ่งใกล้ก็ข้อสั้นหน่อย
อืม
ตอนนี้เป็นแบบรูดซิปใส่ง่ายแต่ถ้าเป็นแบบเชือกร้อยก็ได้นะ
ครับ อืม
ไม่เกี่ยงขอให้มันคุ้มข้อเราปลอดภัยแล้วโอเค
ครับ อือฮึ
เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
ลืมอะไรบางอย่างอะพี่ ที่มันกันแดดหรือเปล่านะ
โอ้กันแดดด้วย
อากันแดด
หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกอาโอเคครับเตรียมแล้วนะครับพี่ครับ
เตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว เออหมวกกันน็อกก็จะแบ่งเป็นสองประเภท
ครับ
ใหญ่ๆนะ
ครับ
ก็คือแบบเต็มใบ
อือฮึ
แล้วก็ ครึ่งใบครึ่งใบก็ปิดแค่หัวเราแค่ตรงนี้ไม่คุมท้ายทอยเขาเรียกว่าบางคนเรียกว่าหมวกกะลา
อา ไม่คลุมท้ายทอย ครับ
ไม่แนะนำให้ใช้นะ
อืม
พี่ก็ก็ไม่ใช้เลยเหมือนกันเพราะว่าอันตรายมากเต็มใบเนี่ย ก็จะมีแบบเต็มใบปิดหน้า เต็มใบเปิดหน้า
ครับ อืม
เต็มใบยกคาง
อื้อฮือ
เลือกให้เหมาะกับการใช้งานนะครับ
ครับ
ตอนนี้ มาดูซิว่าหมวกกันน็อกประกอบด้วยโครงสร้างอะไรเพราะซึ่งมีความสำคัญบางคนว่าใส่แล้วมันจะช่วยอะไรได้วะ
อืม อืม
มันมีหน้าที่ยังไง อ่า มันมีสามโครงสร้างด้วยกันหนึ่งเปลือกนอก
อ๋อ เปลือกนอกตรงนี้
เปลือกนอกเนี่ย
ที่แข็ง ๆ นี่นะ
ใช่
อา
บางอย่างจะเป็นพลาสติกบางอย่างจะเป็น พวกคาร์บอน
ครับ
แต่ว่าจะมีถักใยที่แข็งแรงผ่านมาตรฐาน
อื้อฮือ
มันจะมีหน้าที่รับแรงกระแทก แล้วก็ป้องกันการครูด
อืม
ไม่ให้ศีรษะเราเกิดบาดเจ็บอันนี้ปอกเปลือกนอก
ครับ
อันที่สอง ก็จะเป็นพวกโฟม
อ๋อ นี่คือส่วนที่สองที่เป็นข้างใน
ใช่
อา ครับ
โฟมนี่แหละเป็นส่วนที่รับแรงกระแทกเวลาที่เรากระแทกตึ้งเนี่ย
อืม
โฟมเนี่ยจะรับแรงกระแทก
จากศีรษะเราลงมาที่โฟมก่อนอา
ใช่ ศีรษะเราจะเป็นกะโหลกใช่ไหมแต่ข้างในเนี่ยมันสมองเราจะเป็นเหมือนเจลอะ
ครับ อือฮึ
เวลาที่มันกระแทกตึ้งปุ๊บเนี่ยมันจะรับแรงตรงนี้
ครับ
ช่วยไม่ให้สมองเราเนี่ยเสียหายได้
อืม
เนี่ยสำคัญมากเลย
ครับพี่
แล้วก็
ส่วนที่สาม
ส่วนที่สามอันสุดท้ายเลยก็จะเป็นวัสดุที่ทำให้เราใส่สบาย
อา อ๋อ เวลาที่เราใส่เข้าไปแล้วมันนิ่มนะ นิ่มศีรษะเรา
ใช่ใส่สบาย
อา
ระบายอากาศได้ดีสามส่วนนะ
อืม
เชื่อไหมว่ามันรับแรงได้โฟม
อืม เราจะทำยังไง เราจะรู้ได้ไงว่ามันสามารถรับแรงนั้นได้จริง ๆอะ
เอออย่างที่เขาบอกว่าโฟมมันรับแรงกระแทกนะ
อา
พี่เตรียมของมาของเล่นของเล่นมาให้น้องดูว่าพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่จริง
อา น่าสนใจพี่ไปเลยไปทดลองกันนะพี่นะ
ไปเลยไหม ไป
ว่ามันรับได้จริงหรือเปล่า
แตกไหม
ไงพี่ แตกชัวร์ ไหน
<laughs> จริงหรือเปล่าอ่ะ
ไหนดูสิแตกแตก ผมว่าแตก
เดี๋ยวมาดู
มันกลิ้งตั้งหลายรอบ
เออ เดี๋ยวลองดูสิ
ไหนดูดิพี่
เดี๋ยวสิ
ไหนไหนไหนแหมลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย
เออ
เออ สมบูรณ์อยู่ อา
ไม่ใช่สมบูรณ์อย่างเดียว
เออ ไม่แตกเลย
ไม่แตกด้วย
ร้าวเปล่าพี่
ไม่มีร้าว
ไม่มี
อ่ะ นี่เราเห็นไหมว่าโฟมเนี่ย มันช่วยรับแรงกระแทกได้ เพราะฉะนั้นหมวกกันน็อกที่เราใช้อยู่เนี่ย
ครับ
ถ้ามีอุบัติเหตุแล้วเกิดการกระแทกเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ควรกลับมาใช้ใหม่ เพราะว่าเวลาที่กระแทกปุ๊บเนี่ย โฟมเนี่ยมันจะรับแรงแล้วก็ยุบตัวไปด้วย เห็นไหม เห็นชัดไหม
ชัดพี่ชัด
เพราะฉะนั้นถ้ามีอุบัติเหตุต้องเปลี่ยนใหม่ อย่าไปเสียดาย รักชีวิตไว้ก่อนดีกว่า
ครับเป็นความรู้ใหม่เลยครับพี่
อืม เป็นความรู้ใหม่นะ แล้วก็ครบถ้วนเลย อย่าลืมนะ แต่งตัวรถ แต่งตัวคนให้ดีแล้วเราไปเที่ยวกัน
ได้ครับ
แล้วโทรนัดกันอีกทีว่าเราจะไปช่วงไหนยังไง โอเคไหม
ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้แน่นอนพี่
โอเค thank you ขอบใจมาก
โอเคครับพี่ ครับผม
อืม